พอดีเจอปัญหาว่ามีร้านอื่นมา Copy รูปและคอนเทนต์ทั้งหมดจากร้านเราไปโดยใช้แอปหรือโปรแกรมดูดข้อมูลไปนะครับ สวัสดีครับผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาว Lazada นะครับกับผมนะครับเฟรนนะครับเป็น Certified Trainer โปรแกรมของ Lazada นะครับในรายการเรื่องเล่าชาว Lazada นะครับผมก็จะนำข้อมูลข้อควรระวังนะครับคำติชมข้อเสนอแนะและข้อและเรื่องที่น่าจะเป็นปัญหานะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยรับทราบเนี่ยเพื่อนๆชาวผู้ขาย Lazada นะครับสามารถที่จะส่งข้อมูลนะครับหรือว่าสอบถามปัญหาแจ้งสิ่งที่ทุกคนเนี่ยนะครับเผชิญมาแล้วสามารถที่จะ แก้ปัญหาได้นะครับหรืออยากให้เอามาแชร์เนี่ยนะครับส่งเข้ามาให้ผมได้นะครับในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของเพื่อนผู้ขายท่านหนึ่งนะครับที่ส่งมาให้ผมทาง inbox Facebook นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเขาเนี่ยนะครับทำร้านค้า Lazada ของตัวเองนะครับทำรูปรายละเอียดอย่างดีเลยนะครับแบบคุณภาพเลยนะครับแต่สุดท้ายครับนะครับเพื่อนๆคนนี้นะครับเขาบอกว่าโดนดูดสินค้าและก๊อปปี้สินค้าและคอนเทนต์ทั้งหมดจากร้านไปเลย โอ้ ผมฟังแล้วผมเหนื่อยแทนนะครับผมเห็นใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมามาอ่านคอมเมนต์อ่ามามาอ่านรายละเอียดก่อนนะครับพอดีเจอปัญหาว่ามีร้านอื่นมาก๊อปปี้รูปและคอนเทนต์ทั้งหมดจากร้านเราไปโดยใช้แอปหรือโปรแกรมดูดข้อมูลไปนะครับและมีร้านใหม่เกิดขึ้นโดยก๊อปปี้สินค้าของเขาไปเนี่ย สามถึงห้า ล้านนะครับน่าจะมาจากคนคนเดียวกันนะครับเคยแจ้ง พี เอส ซี ไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าหนึ่งคนสามารถเปิดได้ยี่สิบร้านค้าคือเราต้องมาคอยส่งคำร้องเพื่อขอลบทีละร้านค้าเหรอคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาไม่สามารถที่จะบล็อกไม่ให้คนคนนั้นเปิดร้านค้าใหม่ไม่ได้เหรอคะ ถ้าเอาบัตรประชาชนของพี่น้องพี่ป้านะอามาเปิดและใช้แอปดูดหรือโปรแกรมดูดหนึ่งคนเปิดได้ยี่สิบล้านห้าคนก็ร้อยล้านแล้วค่ะนะคะตอนนี้หนูขายของไม่ได้เลยค่ะเพราะเปิดมาก็เจอแต่ร้านที่ก๊อปปี้ไปทั้งหมดแถมร้านที่ก๊อปปี้ไปยังสามารถใช้สิทธิ์สินค้าสปอนเซอร์ได้ด้วยโอ้โหนะครับผมเนี่ยเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยแทนมากๆเลยนะครับนอกจากนั้นเขายังบอกว่าตอนนี้ สอบถามว่าร้าน Lazada เนี่ยสนับสนุนร้านค้าจีนเต็มที่หรือคะเหมือนเป็นร้านจีนแล้วจ้างแอดมินคนไทยมาตอบก๊อปปี้ภาพและคอนเทนต์ไปเราแจ้ง พี เอส ซี ไปที่หนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้ลบสินค้า พอถาม พี เอส ซี ไป ก็ได้รับแจ้งกลับมาเหมือนเดิมนะร้านโดนดูดรีวิวสินค้าไปด้วยค่ะแจ้งไปแต่ไม่ลบให้ ของร้านที่ขโมยไปแจ้งว่าไม่สามารถลบได้เนื่องจากในรีวิวไม่มีคำหยาบตอนนี้ Lazada สนับสนุนร้านค้าจีนเต็มที่ ค่ะ สนับสนุนการขโมยและการทำผิดถึงจะเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคทาง Lazada เขาเขาไม่สนใจแล้วค่ะอันนี้คือบ่นนะนะครับคือผมเข้าใจนะนะครับอันนี้เนี่ยนะครับแยกเป็นสองประเด็นอยากให้เพื่อนเข้าใจแบบนี้นะครับหนึ่งนะครับประเด็นแรกคือเป็นร้านค้าจีนที่มาดูดสินค้าไปซึ่งอันเนี้ยนะครับถ้า มีเจ้าหน้าที่ Lazada หรือว่าท่านผู้บริหารบางท่านนะครับที่เป็นคนไทยเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปผมเนี่ยผมกราบเลยนะฮะว่ายังไงเนี่ยรบกวนนะครับจัดการให้ทีเถอะนะครับเพราะว่าร้านค้าไทยราคาดีๆจะตายหมดแล้วนะครับถ้าเจอแบบนี้นะครับนี่แค่ร้านค้าจีนมาดูดไปนะอันดับแรกนะครับซึ่งเอาง่ายๆเนี่ยเวลาผมเข้าไปที่เถาเป่าหรือหนึ่งหกแปดแปดเนี่ยแบบเดียวเลยนะครับโอ้โหลงสินค้ารูปเหมือนกันนะครับเป็น สิบยี่สิบ ล้านแล้วถามว่าร้านที่เขาทำรูปสวยๆมาเขาจะทำยังไงอะครับ ใช่ไหมครับเขาก็ขายไม่ได้อุตส่าห์ทำมาแล้วขายไม่ได้แล้วเขาจะไปอยู่ยังไงเขาอุตส่าห์ลงทุนทำคุณภาพตามที่ระบบ Lazada แนะนำอันเนี้ยนะครับยังไงเนี่ยช่วยนิดนึงนะครับถ้ามีทางทีมเจ้าหน้าที่หรือผู้บริหารเนี่ยเข้ามาช่วยดูตรงนี้ให้หน่อยนะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าร้านค้าไทยตายแน่ๆถ้าเจอแบบนี้นะครับสองร้านค้าไทยด้วยกันนี่แหละครับไม่ต้องคิดเลยเลยนะครับไปซื้อโปรแกรมดูดสินค้าหรือมีคนแจกโปรแกรมแล้วเอาโปรแกรมเนี่ยมาใช้ในการดูดสินค้าจากร้านค้าอื่นซึ่งการดูดเนี่ยไม่ได้มีแบบ เอามาแก้ไขรูปใหม่เอามาแก้รายละเอียดใหม่ไม่ให้ซ้ำของเขานะครับเพราะว่าถ้าคุณจะใช้วิธีการที่แบบเอาง่ายๆคือเรียกว่า dropship นะครับแล้วร้านค้าไทยเหล่านี้เนี่ยถ้าคุณไม่แก้รูปไม่ลงทุนไม่เลยเลยถามว่ารูปเหมือนกันหมดร้านค้าเดิมเขาก็ตายพอตายเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่มีของให้คุณ drop นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็กล่าวขอเลยนะนะครับเพื่อนๆที่ยังทำอยู่นะครับวิธีการดูดเนี่ยมันไม่ยั่งยืนนะครับแล้วยังเป็นการไปสร้างปัญหานะครับสร้างสิ่งสิ่งที่เป็นเขาเรียกอะไรว่าเอ่อไปไปสร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับร้านค้าทั่วไปนะครับก๊อปรูปก๊อปรายละเอียดแบบนี้นะครับมันมันก๊อปไปทั้งหมดเลยไม่แก้เลยเลยอ่ะมันไม่ดีนะครับคุณแก้รูปสักหน่อยไหมไม่ให้ซ้ำไม่ให้เหมือนนะครับรายละเอียดไปแก้หน่อยไหมนะครับราคาขายเท่ากันก็ได้นะครับนะนะหรือจะขายมากกว่าอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าซ้ำนะครับกรณีที่คุณใช้ผมเข้าใจว่าคุณเริ่มต้นคุณไม่มีทุนนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับคุณไม่ได้เป็นการไปช่วยร้านค้าที่เขามีอ่ะนะครับขายไม่ใช่นะครับไปสร้างภาระให้เขาไปสร้างให้เขามีปัญหานะครับหลายๆคนจะบอกว่าก็อันเนี้ยให้ทุกคนมีอาชีพนะครับแต่ลองคิดกลับกันดินะครับร้านค้าที่เขามีอ่ะหนึ่งเขาโดนแบบนี้ไปเขาทำยังไงครับมันมัน เขาเรียกอะไรมันเป็นการสร้างความเดือดร้อนอย่างที่บอกเนาะก็เป็นภาระเขาอีกโหต้องมานั่งแจ้งความแจ้งลบแจ้งอะไรต่างๆเงี้ยนะครับมัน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 สร้างสิ่งที่ เอ่อไม่ยั่งยืนนะครับให้กันละกันนะครับคนที่ใช้โปรแกรมดูดเนี่ยก็ไม่ได้ยั่งยืนเพราะว่าเกิดไปเจอร้านค้าใหญ่ๆเขาแจ้งความดำเนินคดีคุณก็ติดปัญหาอีกถูกต้องไหมคุณไปก๊อปรูปเข้ามานะครับส่วนร้านค้าที่เป็นเจ้าของรูปเนี่ยก็ต้องมาเหนื่อยนั่งแก้นั่งตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาสร้างสังคมสิ่งดีๆกันเถอะถ้าถามผมเนี่ยผมอะนะครับเห็นว่าตัวโปรแกรมมาดีนะดีช่วยในการแบบเอ้ยสมมุติผมมีเพื่อนผมไปบอกเพื่อนผมว่าเอ้ยขอดูดสินค้าได้ป่ะมาลงแล้วเดี๋ยวเขาแก้รูปแก้ละเอียดให้ซึ่งให้เขามีอาชีพมีมีเอาสินค้าไปลงได้ก่อนอันเนี้ยโอเคผมโอเคนะแต่ถ้าเกิดแบบโหเล่นมาทั้งร้านเลยไม่สนใจอะไรเลยแล้วแบบเปิดทีคนเดียวเป็นยี่สิบล้านแล้วก็ลงลงลงเงี้ยโดยไม่สนใจว่าร้านไหนจะขายได้ไม่ใช่เรื่องของกูอะไรเงี้ยอ่ะมันมันก็ใช่เรื่องว่า <laughs> เออนะครับทุกคนผมพูดไปเนี่ยอาจจะไม่พอใจนะครับอันนี้อันนี้ไม่ว่ากันคอมเมนต์คุยกันได้ไม่พอใจอะไรต่างแต่ถามว่าก็ในเมื่อมันมีคอมเป็นเรื่องแบบนี้มาร้องเรียนมาบอกผมเนี่ยทุกวันเลยนะครับมันแสดงว่ามันมีปัญหามันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่เรื่องที่ที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาลองปรับกันดูเนาะนะครับอ่ะอันนี้ก็เรื่องนึงนะครับคราวนี้เนี่ยเอ่อมันก็มีว่าถ้าเกิดร้านไหนโดนแล้วแบบแบบติดปัญหาจริงเนี่ยแก้ยังไงได้บ้างนะครับผมก็มีการคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอย่างผมเองผมก็จะบอกหนึ่งนะหนึ่งนะวิธีการที่ขายอยู่ร้านที่โดนก๊อปรูปในก๊อปรายละเอียดเนี่ยหนึ่งแชทไปเตือนถ้าแชทแล้วยังเงียบ นะครับไปตั้งคำถามที่หน้า คิว แอนด์ เอ ว่าเนี่ยก๊อปรูปคนอื่นเขาเป็นอะไรยังไงลบให้ด้วยแก้ให้ด้วยอ่ะนะครับสาม นะครับสามก็ต้องไปติดต่อ พี เอส ซี ก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจะไปติดต่อ พี เอส ซี เนี่ยมันต้องไปข้อสี่ข้อห้าก่อนนะครับสี่ ห้าก็คือนะครับลองแจ้ง notice นะครับคือหมายความว่าลองไปติดต่อสำนักงานทนายความแล้วแจ้ง notice เพื่อแจ้งไปยังร้านค้านั้นๆนะครับว่าเฮ้ยคุณกำลังทำการผิดละเมิดนะถ้าไม่อย่างนั้นเราจะดำเนินคดีแต่ถ้ายังไม่ลบให้ไปดำเนินคดีก็คือไปแจ้งความได้เลยนะครับเราจะรู้ชื่อที่อยู่ของผู้ผู้ส่งได้ยังไงก็เราเราก็ลองสั่งมาเองแล้วก็จะได้ชื่อแหละนะครับได้อาจจะได้ชื่อร้านหรือที่อยู่ นะครับเราก็ไปหาค้นในข้อมูลของทะเบียนทะเบียนบ้านก็ได้นะครับคนที่จะโดนก็คือทะเบียนบ้าน <laughs> ถ้าน่าจะนะน่าจะนี้คุยกับทนายมานะครับแล้วก็ไปแจ้งความแล้วก็เอาใบแจ้งความต่างๆไหนไปแจ้ง พี เอส ซี แล้วให้ พี เอส ซี เขาจัดการนะครับคราวนี้นะครับพอพอถ้าเกิดมันมันแบบอยากให้มันเอ่อแก้ปัญหาด่วนจริงๆนะครับเพื่อนผมท่านหนึ่งเขาใช้วิธีว่าแชทไปเลยครับว่ามาจากฝ่ายกฎหมายมาจากทนายความของ ร้านค้านี้ คุณกำลังทำการผิดนะถ้าคุณยังไม่แก้โอเคเราจะดำเนินคดีก็พูดตรงๆไปเลยเพราะว่าเราต้องการดำเนินคดีจริงๆอะไรเงี้ยนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่อยากให้ทุกคนนะครับอย่าทำ ก๊อปปี้รูปนะครับไปสินค้ามาทั้งหมดเลยแล้วไม่แก้อะไรอะไรเงี้ยนะครับมากันเป็นสิบสิบล้านคิดดูดิไม่ใช่คุณคนเดียวทำทำกันเป็นพันคนก๊อปปี้กันมาตั้งเท่าไหร่แล้วแล้วคนนี้มันเกิดอะไรอ่ะคุณขายกันไปขายกันมาก็ตัวคุณเองก็ยอดขายก็ลดใช่ไหมไม่ใช่ก็ไม่ใช่ว่าขายดีอะตอนนี้พูดตรงๆนะครับแล้วก็ขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างแล้วก็ร้านค้าที่เป็นต้นทางที่คุณอยากจะไปเอาของเข้ามาขายต่อเนี่ยเขาก็ขายไม่ได้ นะครับ <laughs> ก็ก็ไม่ไม่ได้เป็นการช่วยเลยเลยนะครับแล้วฮะแล้วก็ เจ้าหน้าที่นะครับกับนะครับเจ้าหน้าที่เอ่อ พี เอส ซี นะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ Lazada เนี่ยถ้ายังไงเนี่ย มาคุยกับผมก็ได้นะครับมาหาแนวทางช่วยกันว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับแล้วก็บอกผู้บริหารว่าเออเนี่ยมันเป็นปัญหาจริงๆเป็นปัญหาคาราคาซังมันไม่ได้เป็นผลดีกับ Lazada เลยนะเอ่อทำให้ Lazada เนี่ยนะครับยิ่งมีภาพติดลบไม่โอเค ผู้ขายก็ย้ายแพลตฟอร์มไปที่อื่นหมดอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ลองดูเนาะโอเคนะครับคลิปนี้หลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นที่พอใจนะครับหรืออาจจะโอเคแหละนะครับได้เรื่องราวความรู้มีแนวคิดอะไรที่มันน่าจะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็อันนี้ถือว่าผมคุยกันตรงๆเนาะว่าว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับก็มันมีปัญหาเข้ามานะครับถ้าไม่พอใจคอมเมนต์ได้นะครับแต่ว่าให้เหตุผลกันด้วยความสุภาพโอเคปะอ่ะนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับหากชอบคลิปของผมนะครับก็ยังไงเนี่ยกดด้านล่างนะครับเป็นการสนับสนุนช่องนะครับเป็นการ donate นะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกด subscribe ติดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมกับเรื่องเล่าชาว Lazada ครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ